น้องเจนิสเจนิสตาค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
น่ารัก
ะ
ะ
มากเนาะ
ว่าเขาแบบแจ้งเกิดขั้นสุดก็นี่แหละจากสามีสีทองละครเรื่องดังของช่องอมรินทร์ของเรานี่เอง
ใช่ อืม
เออแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าดูผิวพรรณมันผุด
ผุดพอง
ผุดพอง
ผุดพองผุดผาด
เป็นยองใยใช่
จริง
ขั้น
ไหมคะ
เออ
สุดเลยอ่ะ
ด้วยผิวพรรณที่มันเป็นเหมือนเหมือนเหมือนดาวยั่วในละครโบราณคือขาวอึ๋มสะโพกใหญ่เอวเล็กมันก็เลยเป็นภาพลักษณ์ตรงนั้นหนูเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่กำเนิดหรือว่ามันมันมีอะไรช่วยให้มันเป็นอย่างนี้
ใช่ อืม
ก็คือเท้าความก่อนเลยตอนเข้าไปวงการแรกๆเนี้ยก็เจอแม่อ๋อม แล้วแม่อ๋อมก็บอกว่า
ไม่ออกจากใจเหรอ
ใช่ก็คือแม่ก็บอกว่าหนูหนูแบบเออมาแบบลุคหนูอะแล้วด้วยความเป็นแบบหนูเนี้ยเออเออเออหมวยหมวยแบบไม่มีสะโพกก็เลยปรึกษาแม่อ๋อมแม่อ๋อมบอกว่าหนู character หนูจะต้องชัดกว่านี้ หมายถึงว่า look เราอย่างเงี้ยมันจะต้องดูแบบโตขึ้นกว่าเขา
อืม
อืม
ก็เลยแนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์ mind ตอนแรกอ่ะคนเราแบบเฮ้ยเราไม่เคยกินอะไรพวกนี้อยู่แล้วเราก็ต้องไปทำการหาข้อมูลมาก่อน
อืม
ค่ะ
ก็จริง ๆ แล้วเนี่ยหลักของเขาอ่ะที่ที่ดูจาก mind ใช่ไหมคะไปหาข้อมูลมาเขามีสารเจ็ดอย่าง ส่วนผสมของเขาเจ็ดอย่าง
โอ้
ค่ะ
ก็คือเป็นโปรตีนจากถั่วเหลือง ซึ่งเป็น
อืม
สกัดมาจากแบบเข้มข้นเลย แล้วเขาก็มีไฟโตเอสโตรเจนด้วยที่แบบว่าทานแล้วเนี่ยมันจะปลอดภัยทานอย่างต่อเนื่องได้ไม่ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะเป็นอะไร
อืม
เดี๋ยวนะ
เอสโตรเจนมันเป็นไอ้นี่เอสโตรเจนมันคือ
มันคืออะไร
ฮอร์โมนเพศหญิง
ฮอร์โมนเพศหญิงคำว่าไฟโตคือเอสโตรเจนที่ได้มาจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นเวลากินเข้าไป
คือ
อ๋อ
เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีความเป็นผู้หญิงแล้วมันปลอดภัยเป็นธรรมชาติ
แล้วก็สารสกัดจากทับทิมค่ะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ต้นเปลือกสนไม่ใช่ต้นสนเปลือกสน
อืม
แล้วก็
อืม
fish collagen tripeptide ที่เป็น
อ่า
อืม
จริง ๆ แล้วมันเป็นส่วนผสมหลักสำหรับผู้หญิงที่ต้องการทำให้เราแบบผิวพรรณผ่องใส
อืม
มีหน้าอก เอว เอส สะโพกผายอะไรเงี้ย
อ๋อจริงเหรอ
แล้วหลังใช่
ใช่ใช่
โอ้
พอกินตัวเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราหลับเร็วขึ้นอะไรเงี้ยก็ถามว่าพี่ใส่มายนอนหลับหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คือจริง
อืม
ๆ มันแบบไปช่วยฟื้นฟูซ่อมแซมร่างกายของเรา
อืม
อืมแต่บางคนมองว่าเราแบบอายุแค่แบบยี่สิบกว่าๆต้นๆเท่านั้นเองอุ้ยอาหารส่งอาหารเสริมยังไม่จำเป็นหรอกมัน
ใช่
เออ
สำหรับคนที่แบบ
อายุเยอะใช่ไหม
อายุเยอะแล้วแก่แล้วพังแล้วต้องซ่อมอะไรแบบนี้
จริง ๆ แล้วทานได้ค่ะ ทานได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย ตั้งแต่วัยเจนเลย เจนิสเนี่ยทานทุกวันก่อนนอนวันละหนึ่งเม็ดค่ะ
อ๋อแค่วันละเม็ดเอง
ค่ะ
แค่วันละหนึ่งเม็ดเองก็คือรู้สึกได้เลยว่าไปช่วยซ่อมแซมร่างกายของเราที่แบบเออผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยมีริ้วรอยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยโตมาก็คือเริ่มมีแล้วเพราะว่าเจอทั้งแดดทั้งไฟทำงานเยอะด้วย
อืม
ครับ
รับประทานตัวนี้เรารู้สึกได้เลยว่าเอวก็เอสขึ้นอยาก
ค่ะ
อืม
แนะนำให้ทุกคนทานจริงๆนะคะ เพราะว่าปลอดภัยแล้วก็ทานง่ายค่ะทานวันละเม็ดเอง
อ่า
อืม
ค่ะ
ที่จริงวัยหมดประจำเดือนก็ควร
ทุกวันนี้แนะนำให้พวกป้านะยายทานหมดเลยแม่แม่ก็คือทานเลยอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็บอกเออมันดีขึ้นจริงๆ
อ่า ค่ะ
คือจริงๆมันก็คือช่วยกับปรับสมดุลระบบภายในให้กับผู้หญิงทุก
ใช่
ทุกคน
คนทุกวัย
ก่อนทานอ่ะตอนแรกอ่ะเจจะมีปัญหาเรื่องการปวดประจำเดือนแล้วแบบเวลาเราไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะมันทำงานยากแต่พอทานตัวเนี้ยเหมือนไปปรับสมดุลข้างในจริงๆอ่ะเวลามีประจำเดือนอ่ะคือแปลกแล้วก็ Amazing มากเฮ้ยเราไม่เห็นปวดเลยอ่ะ
แล้วผิวล่ะเอาจริงๆเราเราผิวเราเป็นแบบนี้อยู่แล้วหรือว่ามันมันช่วยให้แตกต่างก่อนหลังยังไงบ้าง
คือก่อนที่จะไปเข้าวงการบันเทิงนะคะที่แม่ออกแนะนำอ่ะคือแม่ก็จะมาจับผิวเพราะว่าเล่นเป็นแบบว่าเหมือนแม่ลูกกันอ่ะจับผิวแบบอุ้ยทำไมมันหยาบจังเลย
อ่า
อืม
อะไร อะไรอย่างเงี้ย
ที่ไม่เนียน
และความสม่ำเสมอของผิวด้วยอันเนี้ยสำคัญมากพอจริง
อ่า
ๆ ถ้าไม่ใช่คนขาว แต่ถ้าสีผิวสม่ำเสมอกันมันดูมีออร่าขึ้นมา
อืมอืม
เออ
คนที่เราแนะนำไปที่เป็นแบบวัยทอง
เขาก็บอกว่าเออเขารู้สึกแบบผิวเขาเนี่ยเต่งตึงขึ้น เขาบอกอย่างนี้บอกว่าเอ้ยมันนุ่มเนาะมันเนียนเนาะ
เออ
อ่ะเพราะว่าคนที่วัยทองหรือว่าหมดประจำเดือนแล้วอ่ะ
ค่ะ
ฮอร์โมนมันเปลี่ยนนะ
แห้ง
เราจะเห็นว่าบางคน โดยเฉพาะผู้หญิงนะ แก่ฮวบเลยเฮ้ยเป็นอะไร
แล้วบางแล้วบางคนไม่เคยมีฝ้าอยู่ดีก็ฝ้าขึ้นนะพี่พอหมดพอ
ใช่
ใช่
หมดประจำเดือนไปอะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยรักษาได้ เราเคยถูกซ่อนอยู่ภายในมันออกมาหมด